ตัดต้นพันธุ์ส่งให้พี่น้องครับพี่น้องตามคิวนะครับทยอยตัดเรื่อยๆ นี่ครับประมาณนี้เลยตัดต้นพันธุ์ของเรา ตัดเสร็จแล้วแช่น้ำยาเร่งรากครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับยาเร่งรากของเรา แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องแล้วก็เอาขึ้น นี่ครับ นี่ครับแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วก็เอาขึ้นนู่นครับสิ่งที่เรา แช่แล้วเอาขึ้นไว้แล้ว นะครับ แช่ครึ่งชั่วโมงเอาขึ้นมา ไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็แพ็คลงกล่องเลยครับเนี่ยครับกล่องเราเตรียมไว้แล้ว สำหรับการคัดท่อนพันธุ์ของไร่ธนภูมิก็จะประมาณนี้พี่น้องเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ ออเดอร์เข้ามาเรื่อยถ้าใครพี่น้องท่านใดสนใจนี่ครับ ก็สั่งได้ครับพี่น้อง ท่อนละ2 บาทครับตาละบาทครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้เลย1 2 3 4 5